بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านครับ ชีวิตของเราเนี่ยมีพยันอันตรายอยู่รอบตัว มีปัญหามีอุปสรรค มีความผันผวน มีความไม่แน่นอนอยู่รอบตัวเราเป็นแล้วครับ อะไรอะไรเนี่ย พร้อมที่จะเกิดขึ้นกับเราอยู่ตลอดเวลาบททดสอบความสูญเสีย ความทุกข์ความลำบาก เราจะทำยังไงพี่น้องครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ให้ทางออกกับเราแล้วก็บอกถึงกฎดังกล่าวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้สร้างเราท่านทั้งหลายมา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับเราว่าลายุกนี ลายุกนีลายุกนีฮัซรุกุลลิกอดริน เราไม่สามารถที่จะ ระวังป้องกัน ครับในกอดอกอดัร ภัยบาลาบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยกำหนดมาให้กับเราได้พี่น้องครับ เยอะมากเลยพี่น้องครับเพียงแค่ออกจากบ้าน เรื่องรถเรื่องคนเชื้อโรค ครับเต็มไปหมดเลยอันตราย โจรขโมย ครับเต็มไปหมดเลยถ้าจะหากว่าจะมองถึงโอกาสที่จะเกิดถึงอันตรายนั้นเราไม่สามารถที่จะระวังได้ มันเยอะจนเกินไป เราบอกว่าเราฉีดวัคซีนป้องกันครับ เชื้อโรค แต่หลายๆคนฉีดสี่เข็มห้าเข็มก็เอาไม่อยู่ใช่ไหมครับ และจะทำยังไง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจึงบอกทางออกกับเราครับ อัดดุอา การขอดุอาการอธิษฐานการวิงวอนขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ยันฟะบิมายันซัล วะกับละยันซัล จะให้ประโยชน์คือจะสามารถแก้ไขได้ ในภัยบาลาที่เกิดขึ้นมาแล้วหรือภัยบาลาที่ยังไม่เกิดก็คือพร้อมพร้อมที่จะป้องกันง่ายๆ ดูอาการขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทั้งป้องกันและก็แก้ไข ในพยานอันตรายในเรื่องร้ายต่างๆที่พร้อมที่จะเกิดขึ้นกับเราอยู่ตลอดเวลาเราก็ไม่รู้ สุดท้ายท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอีกหะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับ อะลัยกุมอิบาดัลลอฮ์บิดดุอา นั้นบ่าวของอัลลอฮ์เอ๋ยนั้นท่านจึงถือว่าเป็นวาระของท่านเลย ที่จะต้องขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นวาระเป็นหน้าที่ของเรา ที่เรานั้นพลาดไม่ได้เราหลุดไม่ได้เราเผลอไม่ได้ ที่เราจะต้องขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เรานั้นรอดจากพยานอันตรายรอด จากปัญหาจากอุปสรรคสามารถที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคสามารถที่จะป้องกันเรื่องเลวร้ายสิ่งที่ไม่คาดฝันที่พร้อมที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลา นี่คือเรื่องที่มีความสำคัญเรื่องที่ใกล้ตัวเรา แต่อย่างไรก็ตาม หลายคนขอดุอา หลายคนวิงวอนขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่อันตรายก็ยังเกิดขึ้น บางท่านขอแล้วก็ยังไม่ได้ อะไรเกิดขึ้นกับเรา ครับวันนี้มีคำตอบครับรายละเอียดมีคำตอบ ว่าในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรง <coughs> ให้กับเราให้ของขวัญ ซึ่งมีความดีมากในเรื่องของการขอดุอา แต่หลายคนดุอาแล้วยังไม่ได้รับการตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันมีปัจจัยมันมีเหตุ มีอาดาบมีมารยาทในการขอดุอา อินชาอัลลอฮฺรายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้ผมมีไลฟ์สดมีการสอนที่สถาบันอันจุมันอิสลาม ครับที่บางรัก ใครอยากจะไปฟังสดๆเพื่อที่จะรับรู้เทคนิควิธีการ ในเรื่องการขอดุอาซึ่งมันเป็นประโยชน์กับตัวเรานะครับโดยตรง ใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับดุอาแล้วใช้ได้เลยใส่แล้วใช้ได้เลย ครับใครที่มีปัญหามีอุปสรรคใช้ได้เลยจะได้รับการแก้ไข ครับเพียงแค่มันมีต้องมีเทคนิค มีวิธีการมีรายละเอียดครับที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นวางกฎกติกาเอาไว้นะครับนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องนี้อินชาอัลลอฮฺฮะเราไปเจอกันที่อันจุมันอิสลามนะครับอินชาอัลลอฮฺประมาณเก้าโมงเศษ และถ้าหากว่าใครที่ไม่สะดวกไปเราก็จะมีไลฟ์สดทาง AHLUL KHAIR นะครับแล้วก็อาจจะมีอีกเพจหนึ่งนะครับคืออิสลามอ ที่จะถ่ายทอดสดการบรรยายในวันนี้นะครับนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้เรานั้น ได้รับความดีได้รับความสุขมีสามารถที่จะใช้พลังดูอาของขวัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามา อย่างถูกวิธีมีความลุ่มลึกในการใช้ดูอาในการป้องกันและก็แก้ไข เรื่องร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน